เต้าส่วนอุปกรณ์ที่ต้องเตรียมนะคะ มีน้ำเปล่า 3 ลิตร ใบเตย 3 ใบมัดไปในน้ำเปล่านะคะ ถั่วเขียวเลาะเปลือก 450 กรัม น้ำตาลทราย 850 กรัม แป้งมัน 200 กรัม แป้งมันเดี๋ยวเราตักน้ำจากหม้อมาละลายไว้เลยนะคะ นี่นะคะ อุปกรณ์ที่เราต้องเตรียม ตั้งน้ำให้เดือดเลยค่ะ แล้วเอาถั่วเขียวเทลงไปค่ะ ปิดแก๊สเลยนะคะ คนให้ละลาย คนให้ถั่วแตกออกจากกัน ปิดฝาหม้อไว้ 30 นาทีค่ะ พอครบ 30 นาทีเรานำถั่วไปล้างให้สะอาดนะคะ เอามาผึ่งให้สะเด็ดน้ำก่อนนะคะ ผึ่งจนแห้งเลย นำถั่วไปนึ่งเลยค่ะ นี่ค่ะ ขั้นตอนการนึ่งถั่วนะคะ นึ่งเสร็จแล้วค่ะ ตั้งน้ำให้เดือดเลยนะคะ เบาแก๊สอ่อนที่สุดเลยค่ะ แล้วก็เทน้ำตาลลงไปค่ะ คนน้ำตาลทรายให้ละลายเลยนะคะ ต้องให้น้ำตาลทรายละลายจริงๆนะคะ ขั้นตอนนี้ห้ามปล่อยพายเด็ดขาดนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะ นี่นะคะ พอน้ำตาลทรายละลายแล้ว เราละลายแป้งมันกับน้ำเปล่า เทลงไปเลยค่ะ วนพายไปทางเดียวกันนะคะ ห้ามปล่อยมือนะคะ เดี๋ยวขนมคืนตัว คนไปจนตัวขนมใสเลยนะคะ นี่นะคะ ตัวขนมใสแล้วมาสังเกตดูนะคะ ยกพายขึ้นมาค่ะ ให้ไหลไม่ขาดสายนะคะ ขั้นตอนนี้ปิดแก๊สเอาถั่วลงไปเลยค่ะ ปิดแก๊สเลยนะคะ ขั้นตอนนี้ เป็นไงคะ เมนูเต้าส่วนน่าทานไหมคะ ขั้นตอนการทำกะทิไปดูวิดีโอที่ทำลงไปแล้วนะคะ